อือหือ มันไม่ใช่หมาแล้วเนี่ยฮะ ครึ่งหมาครึ่งคนป่ะเนี่ยทองแท่งอ่ะ ทองแท่งไม่เหมือนหมาเลยอ่ะ หืม หนูน้อย หนูน้อย
แต่รถ จะฝึกดี
แม่มันไม่เหมือนหมาทั่วไปนะมันทำเหมือนคนเลยนะเนี่ย
ๆจะฝึกดีๆนะดี
รู้เรื่องทุกอย่างเลยอะเรียบร้อยเนาะลูกเนาะ
ดีกันนี้กัน
เพราะแม่สอนดีใช่ปะ แม่เรียนแม่สอนหนูดีใช่ไหมลูกนี่ เรียบร้อย อ้อนกันน่าดูเลยเนี่ยสองคนเนี้ย
โอ้อยู่กันทั้งวันคุกคิกคุกคิกกันอยู่นั่นแหละ
ถ้ายายไม่มาก็ไม่เข้ามาหรอก
เด็กก็ขึ้นไปเดี๋ยวก็ขึ้นมาเดี๋ยวก็ลง
เหล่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 แลบลิ้นทำไมเนี่ย
แม่ทิ้งตัวตุบนอน ไม่สนใจเลย
นอน แทรกยายเลยอ่ะ